สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวง่ายๆกับหุ่น Metal Build Sword Strike Gundam นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องมีหุ่น Strike ก่อนนะครับ แล้วก็ชุดแพ็คเสริมคือดาบของมันชุดนี้นะครับ ตัวหุ่นเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวชุดดาบผมก็รีวิวแยกไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตอนที่ประกอบร่างกันนะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าชุดนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งแพ็คเสริมกันนะครับ เริ่มที่หัวไหล่กันนะครับ ที่หุ่น STRIKE นะครับ เราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับที่หัวไหล่ของมันนี่นะฮะ แล้วก็เอาชุดนี่ฮะที่ตรงหัวไหล่ของชุดดาบของมันนะครับ นี่ ก็ เพิ่งรู้ว่าเปิดได้นี่ฮะ เปิดขึ้นมานี่ฮะโอเค เปิดขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บก็เอามาติดที่ หัวไหล่ แล้วก็ ล็อกนี่ครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งครับนี่ มันก็จะแน่นแล้วฮะ นี่เลยฮะเหมือนแบบติดเกาะเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงบูมเมอแรงเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสามารถหมุนปรับมาด้านหน้าได้ด้วยครับนี่ฮะเออเพิ่งรู้นะ ตอนรีวิวชุด เฉพาะชุดของมันเนี่ยผมยังไม่รู้ <laughs> โอเค เกิดการเรียนรู้แล้วนะครับ แล้วก็นำชุด backpack ดาบนะครับ มาติดตั้งที่ด้านหลังเลยนะครับ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็กดลงมาให้มันล็อก ตอนนี้ก็ติดตั้งชุด backpack เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ โอเคก็เหลือที่แขนอีกชุดหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้นะครับเราก็เอามาติดที่แขนของมันตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูให้เราติดตั้งพอดีเลยนี่ฮะเสียบเข้าไปง่ายๆครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับ ก็จะเป็น Sword Strike Gundam สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะมาลองจัดท่า action กันดูนะครับ ที่ backpack ตัวดาบเนี่ยเราก็สามารถปรับมาด้านหน้าได้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำมือเหมือนแบบว่ากำลังจะหยิบดาบ อ่านี่ฮะ โอเคนะทำได้นะฮะนี่ครับ อันนี้มือยังไม่ได้จับที่ดาบนะครับ ผมแค่จำลองท่าดูเฉยๆนะ ตัวหุ่นนะครับก็รับน้ำหนักชุดดาบได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งชุด Action Base นะครับนี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูท่าอื่นๆกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับก็ติดตั้งดาบที่ตัวหุ่นแล้วนะฮะแล้วก็ beam effect ด้วยนะครับทั้งชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่นะฮะ ตัวหุ่นเนี่ยก็ยังจับดาบได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจับมือเดียวนะครับ แต่ว่าจอยที่ข้อมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลวมนะฮะหลวมมากเลยนะครับเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ถ้าเราหมุนเมื่อไหร่เนี่ยฮะมันก็จะหลวมแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องปรับให้มันดีๆก่อนนะนะฮะเพราะว่าตรงแขนรับน้ำหนักได้ครับ แต่ว่าข้อมือที่ว่าเป็นจอยเนี่ยมันจะรับน้ำหนักไม่อยู่นี่ฮะค่อนข้างที่จะหลวมนะฮะหลวมมากเลยแหละ ตอนนี้นะครับมืออีกข้างหนึ่งก็ติดตั้งบูมแมลงแล้วนะฮะก็โอเคดีฮะนี่ครับตัวแขนหรือว่าข้อมือเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับรับน้ำหนักได้หมดนะฮะนี่ครับ หมุนได้ปกตินะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถัดมาตอนนี้นะครับก็ติดตั้ง Action Base ที่ตัวหุ่นแล้วนะครับแล้วก็ที่ดาบเนี่ยลองติดตั้งสองมือดูครับก็ข้อดีก็คือตัวดาบเนี่ยแข็งแรงเลยครับนี่ฮะลองทดสอบดูนะเนี่ยจับแล้วก็ไม่มีตกเลยนะครับจับสองมือนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะจับสองมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องมานั่งดัดแขนทั้งแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยให้มันแบบว่าได้องศาเพื่อที่จะได้จับดาบด้วยนะครับแล้วต้องมาเปลี่ยนชิ้นส่วน part ที่มือด้วยนะครับก็อาจจะยากเล็กน้อยนะครับนะก็ระวังกันนิดนึงนะครับเวลาจัดท่านะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงครับก็คือชิ้นส่วนอันนี้เนี่ยตอนจัดท่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเกะกะเล็กน้อยครับที่ข้อศอกของตัวหุ่นนะครับผมก็เลยเอาออกมาก่อนนะฮะเพื่อที่ได้ไม่เกะกะ ตอนนี้นะครับก็ลองติดตั้งอาวุธที่ว่าเป็นโล่แล้วก็ยิงตะขอออกมานะครับเนี่ยสายเคเบิลก็ที่บอกไว้ก็คือเส้นมันค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับเส้นก็จะไม่งอเลยนะฮะนี่ครับ ถือว่าแข็งแรงดีนะฮะทั้งตัวหุ่นแล้วก็ตัวอาวุธของมันนะฮะ เรามาสรุปกันง่ายๆนะครับว่างาน Metal Build Sword Strike Gundam ตัวนี้โอเคไหม <laughs> สำหรับผมแน่นอนครับเรื่องของข้อดีก็คือความสวยงามความเท่ของมันนะฮะก็คือได้แน่นอนนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยเรื่องราคาจะไม่พูดถึงแล้วนะเพราะมันมันเป็นข้อเสียหลักของงาน Metal Build อยู่แล้วแหละแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยนะครับก็คืออันดับแรกที่ผมรู้สึกกังวลมากก็คือแขนเอ่อไม่ใช่ตรงข้อมือของมันนะครับนะตัวแขนเนี่ยรับน้ำหนักได้แต่ว่าข้อมือที่ว่าเป็นจอยยางของมันเนี่ยมันรับน้ำหนักของตัวดาบไม่ไหวนะครับแล้วมันก็จะหลวมด้วยถ้าเราจัดท่าไม่ดีเนี่ย ตัวตัวข้อมือของดาบเนี่ยมันก็จะตกลงมานะครับแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องคอยเปลี่ยนชุด part มือของมันเวลาจะถอดออกหรือว่าจะยัดเข้าไปเนี่ยก็ระวังนะครับเพราะว่าถ้าเรายัดแรงเกินไปเนี่ยผมก็กลัวนะกลัวว่าตัวแกนที่ข้อมือของมันเนี่ยจะมีชำรุดหรือหักได้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมถอดออกมาหรือว่าตอนเสียบเข้าไปเนี่ยใช้แรงอยู่เหมือนกันนะครับก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็เวลาจะจัดท่าหรือว่าขยับอะไรก็ระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรมากตรงนี้นะครับ โดยรวมสำหรับผมนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย part เสริมที่จะมาเล่นกับเจ้า หุ่น STRIKE เนี่ยผมว่ามันออกมาเยอะเกินถี่เกินนะฮะคือตอนเนี้ยผมจะไม่ตามละเพราะว่า มันจองยากด้วยครับช่วงหลังเนี่ยจองยากแล้วก็ ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับก็คิดว่าจะเก็บแค่ชุดชุดเสริมหลักของมันเท่านั้นแหละชุดอื่นๆเนี่ยถ้าถ้าไม่โดนจริงๆก็คง คงไม่เก็บแล้วแหละ มั้งนะ <laughs> นะครับก็ต้องดูก่อนครับดูกระแสก่อนนะอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะแล้วก็หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย